พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BIBLE Story กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล
ครั้งที่แล้วเราก็ได้คุยมาถึงพระธรรมโรมบทที่แปด บทที่แปดนี้เป็นบทที่ผมชอบมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกตอนก็มีบทเรียนสำคัญสำหรับเรา เป็นบทที่พูดถึงการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ นะ แล้วก็พูดมาถึง การเป็นทายาท พระวิญญาณมาทำให้เรามั่นใจว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เรียกพระเจ้าว่าพ่อหรืออับบา เราเป็นทายาท ร่วมกับพระคริสต์คือผู้ที่จะได้รับมรดก แต่ในข้อสิบแปด เปาโลก็ได้กล่าวว่า ความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน ไม่ควรที่จะไปเทียบกับศักดิ์ศรีซึ่งจะเผยให้แก่เราทั้งหลายในอนาคตข้างหน้า ความทุกข์ลำบากแห่งสมัยปัจจุบันสำหรับเปาโลคืออะไร คือการถูกกดดัน ถูกคุกคาม ถูกหินขว้าง เรือแตก ต้องหลบภัย มีศัตรูที่คอยตาม เอ่อ เล่นงานอาจารย์เปาโล ถูกขังคุก ถูกเฆี่ยน นะ อันนี้คือความลำบากสมัยปัจจุบัน สำหรับพวกเรานะครับ ในปัจจุบันนี้ก็คือโควิด ตกงาน ความลำบากเรื่องเศรษฐกิจ อะไรหลายๆอย่างนะครับ ภัยธรรมชาติ ภาวะโลกร้อนนะ มลภาวะอากาศเป็นพิษ ค่าครองชีพสูง สารพัดความกดดันนี้คือ ความลำบากแห่งสมัยปัจจุบัน เราต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เรามาเชื่อพระเยซูเนี่ย ไม่ใช่จะหนีความลำบาก พระเยซูไม่เคยสัญญาว่ามาเชื่อพระองค์แล้วก็จะไม่พบความลำบาก แต่พระองค์ก็ตรัสกับสาวกว่าในโลกนี้ท่านจะพบความทุกข์ลำบาก แต่ชื่นใจเถิด นะให้ชื่นใจเพราะว่าพระเยซูชนะโลกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะ คาดหวังว่าเมื่อเรามาติดตามพระเยซูแล้ว เราจะพ้นทุกข์หมดทุกอย่าง ความทุกข์ยากลำบากยังเป็นส่วนหนึ่งของ มนุษย์ในโลกนี้นะครับ ในนี้ ก็บอกว่าสรรพสิ่งต่างๆที่ต้องพบความทุกข์ยากลำบากนั้น ก็เนื่องมาจาก อำนาจแห่งอนิจจังนะครับ บอกว่าสารพัดสิ่งเหล่านั้นต้องเข้าอยู่ในอำนาจของอนิจจัง ไม่ใช่ตามใจชอบของตนเอง แต่เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงให้เข้าอยู่นั้น พระเจ้าให้เข้าอยู่ตอนไหน ตอนที่ อาดามเอวาทำบาป นะ แล้วพระเจ้าก็สาป นะ คำสาปของพระเจ้ายังมีผล นะ บางคนบอกอ้าวก็กางเขนไถ่เราให้พ้นจากคำสาปแห่งธรรมบัญญัติ แต่คำสาปในปฐมกาลนี้ไม่ใช่คำสาปแห่งธรรมบัญญัตินะครับ มันเป็นคำสาปที่เกิดขึ้น หลังจากการทรงสร้างไม่นาน และมนุษย์ได้ล้มลงในบาป ในปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบเจ็ด พระเจ้าตรัสแก่อาดัมว่าเพราะเหตุเจ้าเชื่อฟังคำพูดของภรรยา กินผลไม้ที่เราห้าม แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้า นี่แหละครับ แผ่นดินต้องถูกสาปเพราะตัวเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากจนตลอดชีวิต แผ่นดินจะให้ต้นไม้พืชที่มีหนามแก่เจ้า เจ้าจะกินพืชต่างๆของทุ่งนา ต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้าจนกลับเป็นดินไป เพราะเราสร้างเจ้ามาจากดิน เจ้าเป็นผงคลีดิน ต้องกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม นี่คือคำสาปซึ่งยังอยู่ ตราบใดที่เราอยู่ในกายนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในอำนาจของอนิจจัง อำนาจอนิจจังคืออะไรครับ เกิดแก่เจ็บตาย มาเป็นคริสเตียนแล้วก็ยังอยู่ในอำนาจเกิดแก่เจ็บตาย นะ ผู้รับใช้หลายคนที่ผมรู้จัก ก็จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์เจ้านะ เราทุกคนก็ต้องมาถึงวาระที่เราต้องพบกับความตาย ฝ่ายร่างกายนี้ก็ตาย วิญญาณจิตเราก็จากไปอยู่กับพระเจ้า นี่คืออำนาจอนิจจังที่ไม่มีใครหนีพ้นนะ นี่บอก แล้วก็สรรพสิ่งทั้งปวงก็ รอคอยนะ คร่ำครวญรอคอยให้บุตรของพระเจ้าเนี่ย ปรากฏ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่ารอคอยวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมา แล้ว ทุกอย่างจะรับการปลดปล่อย โลกใหม่เป็นดินโลกใหม่ต่างๆ คำสาปแช่งจะไม่มีต่อไป นะ เพราะว่า ยุคเดิม ยุคเดิมที่อยู่ภายใต้คำสาปแช่งเนี่ยมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว อันนั้นแหละครับ คือสิ่งที่กำลังรอคอยนะ เพราะว่าความตายจะไม่มีต่อไปนะใน วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ด ก็บอกไว้นะครับ จะไม่มี อะไรที่เป็นสิ่งคำสาปอีกต่อไปเลยนะครับ เราขอบคุณพระเจ้านะ อันนี้ก็กำลังรอคอยวันนั้นอยู่ ยังมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทน แล้วก็รอคอยต่อไปนะ เอ่อ นั่นเป็นวาระที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนด เราไม่ทราบว่าเมื่อไหร่แต่ใกล้แล้วนะครับ ที่ทุกอย่างจะรอดจากอำนาจแห่งความเสื่อมสลาย อำนาจแห่งอนิจจัง เกิดแก่เจ็บตายก็จะจบลงนะครับ แล้วก็เข้าไปในเสรีภาพศักดิ์ศรีแห่งบุตรทั้งหลายของพระเจ้า จะขึ้น ท้องฟ้าใหม่ แผ่นดินโลกใหม่ จะมาถึง ตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ รอคอยด้วยนะครับ เรารอคอยด้วยความหวังใจ อันนี้ก็อยากจะหนุนใจพวกเรานะครับ เราอดทนอีกสักนิดหนึ่งเปาโลบอกว่า ประเดี๋ยวเดียว ความยากลำบากของเราในโลกนี้ประเดี๋ยวเดียวและหลังจากนั้นเราเมื่อพ้นแล้ว โดยเฉพาะเราที่เชื่อพระเยซู พี่น้องครับ ลำบากอีกนิดหนึ่งอีกไม่กี่ปี เมื่อเราพ้น ไปจากโลกนี้แล้ว เราก็จะไม่พบความ ลำบากอีกเลย แหมนี่เป็น อะไรที่ผมก็รอคอยวันนั้นนะครับ ผมศึกษาพระคัมภีร์นะครับ ผู้ที่เชื่อในพระเยซู รักษาความเชื่อไว้จนถึงที่สุด โลกนี้เขาอาจจะพบความยากลำบากนะครับ สมัยยุคแรกนี่เขาลำบากกว่าเรามากเลยนะครับเชื่อพระเยซูนี่ติดคุกนะถูกเฆี่ยน มียุค ยุคต้นๆนะครับ จักรพรรดิเนโรเนี่ย เอาคริสเตียนไปโยนให้สิงโตกินจับตรึงที่กางเขนกล่าวโทษคริสเตียนว่าเป็นคนเผากรุงโรมอะไรเนี่ยแล้วก็จับไปทรมานฆ่า เสียชีวิตเยอะแยะมาก คริสเตียนเหล่านั้นยืนหยัดไม่ปฏิเสธพระเยซู ยังติดตามพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ เพราะเขารู้ว่าความทุกข์ลำบาก ในโลกนี้ไม่สามารถเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่เขาจะได้รับในพระเยซูคริสต์เจ้า ลำบากอีกไม่กี่ปีพี่น้องครับเวลาเราพ้นลำบากนี้ไปเข้าแผ่นดินพระเจ้าเราจะสบายชั่วนิจนิรันดร์ ความลำบากทั้งหมดในโลกนี้จะกลายเป็นอดีต ที่ไม่กลับมาอีกเลยในชีวิตของเรานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เปาโลได้บอกเอาไว้นะครับ ถึงแม้เรายังมองไม่เห็น แต่เราก็มีความหวังใจ เปาโลพูดไว้ก็จริงนะว่าใครเล่าจะยังหวังในสิ่งที่เขาเห็น เพราะเขาไม่เห็นเขาเลยต้องยึดความหวังใจนั้นตามที่พระเจ้าสั่งไว้ยึดไว้นะครับ แล้วก็ มีความเพียรคอยสิ่งนั้น นี่นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับคริสเตียนตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวังและความรักเพราะความหวังใจเนี่ยต้องมีนะครับ อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวังแม้เวลานี้เราพบความลำบากเรื่องโควิด เรื่องเศรษฐกิจให้เราอดทนนะครับเดินหน้าต่อไป ยึดมั่นในความเชื่อวางใจพระเจ้า เดี๋ยวโควิดนั้นก็จะผ่านไป นะ แต่ก็ยังบอกพี่น้องนะครับหลายครั้งว่าโควิดผ่านไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่าความทุกข์ยากลำบากต่างๆในโลกนี้จะหมดไปพร้อมกับโควิด นะมันอาจจะมีอะไรอีกเข้ามา ก็อย่าท้อใจยืนหยัดนะครับสู้ เดินหน้าด้วยความหวังใจในพระเจ้าอีกไม่นานพระเยซูก็จะกลับมา เราที่เชื่อในพระเยซูเนี่ยเราได้เปรียบ กว่าคนโดยทั่วไปตรงที่ว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเรา ในข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เปาโลได้พูดถึงบทบาทของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันหนึ่งที่สำคัญมาก คือพระวิญญาณเนี่ยจะช่วยเรา ในนี้บอกนะครับ พระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลัง เห็นไหมพระวิญญาณจะมาเสริมกำลังเราเราเป็นมนุษย์นะครับพี่น้องมันมีเวลาที่เราจะอ่อนกำลังมีเวลาที่เรา อาจจะรู้สึกแย่ มีความกดดันหลายอย่างเกิดขึ้นนะ เราอ่อนแรงอ่อนกำลัง และเวลานั้นเราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐาน ขอสิ่งใดอย่างไร คือ กดดันมากจนอ่อนระอาใจมึนไปหมด ไม่รู้จะขออะไรไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกนะครับ แต่พระวิญญาณจะช่วยขอ นะ พระองค์จะช่วยขอแทนเราเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำ คนที่พูดภาษาแปลกๆได้ก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับว่าอธิษฐานไม่เป็นคำก็คืออธิษฐานที่เราไม่เข้าใจ เป็นการอธิษฐานจากใจ นะ วิงวอนคร่ำครวญกับพระเจ้าหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อสองบอกว่า เพราะผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาแปลกๆได้ไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้แต่เขาพูดเป็นความล้ำลึกฝ่ายพระวิญญาณ นี่ครับคร่ำครวญไม่เป็นคำ เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปดว่าจงขอโดยพระวิญญาณ ทุกเวลา เห็นไหม คือเราไม่รู้มันไม่ผ่านสมองนะครับเวลานั้นเราอาจจะรู้สึกล้า รู้สึก อ่อนล้าผมเองรับใช้พระเจ้าก็มีภาวะเช่นนั้นนะครับ อธิษฐานไม่ออกอธิษฐานสมอง คิดอะไรไม่ออกนะครับแต่ว่ามีภาระในใจยังมีอยู่ ทำไมครับก็ ใช้ภาษาแปลกๆเลยครับอธิษฐาน ในฝ่ายวิญญาณ ก็เทเทใจถวายแด่พระเจ้า ทูลต่อพระเจ้านะครับ ในยูดาห์ ข้อที่ยี่สิบ บอกว่าจงรักษาตัวให้ดำรงในความรักพระเจ้า คอย เอ่อข้อข้อยี่สิบนะครับ ตอนท้ายบอกและจงอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เห็นไหมฮะ นี่คือผู้ช่วยพระองค์เป็นผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราอธิษฐาน โดยพึ่งพระวิญญาณขอโดยพระวิญญาณอธิษฐานในพระวิญญาณ กำลังก็เพิ่มขึ้นภายในจิตใจ สันติสุขก็กลับคืนมาสติก็กลับคืนมา กำลังใจก็เกิดขึ้น ก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ นี่คือจุดที่ได้เปรียบ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ทำให้สุภาษิต ยี่สิบสี่ บอกว่าคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งก็จะลุกขึ้นได้อีก เพราะว่าในผู้เชื่อ ในพระเยซูนั้น มีผู้หนึ่ง ที่เป็นใหญ่กว่าในโลกนี้ คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอยู่กับเราและอยู่ภายในเรา เพราะฉะนั้น เราสามารถพึ่งพากำลังของพระองค์ได้ เปาโลจึงบอกข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เปาโลมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเขา เสริมกำลังเขา ทำให้เขาเผชิญทุกสิ่งได้ เราเองก็เหมือนกัน เราสามารถจะเผชิญทุกสิ่งได้ ถ้าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราเปิดให้กับพระวิญญาณที่จะขับเคลื่อนในชีวิตของเรา และให้พระวิญญาณ ขอแทนเรานะครับ ด้วยภาษาฝ่ายวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ อันนี้เป็นของประทาน ที่ยอดเยี่ยมและอัศจรรย์นะ ผมขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ในเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่นะครับ ที่ พระบิดาได้ประทานให้มาอยู่ และขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงอยู่ด้วย และอยู่กับผมในตอนนี้ที่กำลังพูดกับพี่น้องในรายการนี้ พระองค์ก็อยู่ด้วย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้า พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระสัญญาก็เป็นจริง ให้ ความสว่างให้ความเข้าใจ เนี่ยพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีและสำคัญและจำเป็นให้กับพวกเราทุกคนในการดำเนินชีวิตต่อสู้กับมารวิญญาณชั่วสิ่งต่างๆในโลกนี้ศัตรูของเรา ตัวจริงคือมารวิญญาณชั่วที่มองไม่เห็นเพราะเราต้องการพลังฝ่ายวิญญาณ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถประทานให้แก่เราได้นะครับที่จะยืนหยัดและก็ต่อสู้ เอาละครับต่อมาก็ในข้อที่ยี่สิบแปดนะครับถึงข้อสามสิบเก้า ตอนท้ายของ บทที่แปดเนี่ยเป็นตอนที่ผมชอบมากที่สุดตอนหนึ่งในพระคัมภีร์ ในพระคัมภีร์ใหม่เลยนะครับ และเรามักจะได้ยินบ่อยๆ ข้อที่ยี่สิบแปดนะครับเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง หรือทุกสิ่ง ทำงานร่วมกันเพื่อก่อเกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระเจ้า นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือผู้ที่พระเจ้าเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้า ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลกำกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของโยเซฟในหนังสือปฐมกาลเนี่ย เป็นบทเรียนที่สนับสนุนพระคัมภีร์ข้อนี้เยอะทีเดียว โยเซฟถูกขายไปเป็นทาส ถ้าเขาไม่ถูกขายไปเป็นทาส เขาจะขึ้นมาเป็นใหญ่ในอียิปต์ไม่ได้เขาคงจะอยู่กับพ่อเขายาโคบสุขสบายดี อยู่ที่คานาอันนั่นแหละ คงไม่มีโอกาสเข้ามาในอียิปต์ เมื่อมาเป็นทาสแล้ว ในที่สุดก็ถูกใส่ร้ายไปติดคุก โอเคแย่ลงไปอีกเป็นทาสแล้วยังเป็นนักโทษอีก แต่ถ้าเขาไม่ติดคุกเขาจะไม่เจอ นะ ข้าราชการ ที่สนิทกับฟาโรห์ซึ่งเป็นผู้ที่ถวายเหล้าองุ่นให้กับฟาโรห์ แล้ว คงไม่มีโอกาสที่จะทำนายความฝัน ก็จะไม่มีช่องทางที่จะเข้าไปในวังของฟาโรห์แล้วก็ขึ้นมาเป็นมหาอุปราชเพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น เป็นแผนการของพระเจ้านะซึ่งต่อมาโยเซฟเจอพี่ชายเขาก็ไม่ได้โกรธพี่ชายเพราะเขารู้แล้วว่า ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่ามันแย่เนี่ยจริงๆมันคือแผนการของพระเจ้าที่จะนำเข้ามาสู่จุดที่จะทำให้เขาขึ้นมาเป็น มหาอุปราชของอียิปต์นะครับเพื่อจะช่วยคนเป็นล้านไม่ให้อดตาย นั่นก็คือเหตุการณ์นะครับ ในอดีตสำหรับใจสมานเราก็มีปัจจุบันนี้เลยนะครับ ที่ผ่านมาในยุคของผมนี่นะครับคือเรื่องคดีที่ดิน คดีที่ดินเนี่ยโอ้เรามองแล้วมันแย่มากๆมันมีปัญหามันวุ่นวายไปหมด แต่รู้ไหมครับว่าถ้าไม่มีคดีที่ดินเนี่ย เราก็ไม่มีใจสมานรามคำแหงนะครับ เรามีที่รามคำแหงเนี่ยก็เพราะคดีที่ดิน นะก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับแล้วก็เราได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าการช่วยกู้ของพระเจ้า เราได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับคดีที่ดิน แต่เมื่อมันเกิดแล้วพระเจ้าก็มีวิธีการในการทำงานของพระองค์ ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีต่อคริสตจักรของพระเจ้าต่องานของพระองค์นะครับแล้วก็ขยายงานมีคริสตจักรลูกอีกหลายหลายแห่งในช่วงที่เรามีคดีนี่นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะ แล้วยังมีเรื่องราวมากมายเหลือเกินนะครับที่ยืนยันพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าทรงช่วย คนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีทุกสิ่ง ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าหลังโควิดแล้วจะมีอะไรดีที่จะเกิดขึ้น กับคนที่รักพระเจ้ากับคริสตจักรของพระองค์ให้เราเชื่อร่วมกันและเราจะได้เห็น สติปัญญาของพระเจ้าฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนว่าแย่ดูเหมือนว่าวุ่นวายต่างๆกลับกลายเป็นผลดีต่อคริสตจักรของพระองค์ไม่แน่นะครับหลังโควิดอาจจะมีการฟื้นฟูใหญ่เกิดขึ้นคนไทยเป็นล้านล้านกลับใจเชื่อในพระเยซูจะมีคนหนุ่มสาวมากมายถวายตัวรับใช้และก็ปฏิบัติพระเจ้าจะมีคริสตจักรเกิดขึ้นมามากมายในหมู่บ้านในที่ต่างๆนะแล้วก็ไอ โควิดมันทำให้คริสตจักรรู้จักใช้โซเชียลเนี่ยครับให้เป็นประโยชน์ใช้เนี่ยรายการโปรแกรม ผมพบกับพี่น้องในรายการนี้ก็เพราะเกิดโควิดนี่แหละครับถ้าไม่มีโควิดเนี่ยผมก็ไม่มานั่งอยู่ที่นี่แล้วก็มาต้องมาเรียนว่าเอ๊ะเราจะต้อง live stream อย่างไงต่างๆเหล่านี้พี่น้องก็คงไม่มีโอกาสได้มาเรียนพระคัมภีร์กับผมแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมฮะมันก็เป็นผลดีแล้วก็ยังมีอีกหลายหลายอย่างที่ผมเชื่อว่าจะเป็นผลดีเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นอย่ามองแค่มุมเดียวว่ามันแย่อันนั้นก็แย่อันนี้ก็แย่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี สิ่งแล้วเลวร้ายในสายตาของคนทั่วไปในที่สุดสามารถกลายเป็นสิ่งที่ดีให้กับคนที่รักพระเจ้าคนที่พระเจ้าทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์เพราะฉะนั้นให้เราจดจ่อกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้าเดินในน้ำพระทัยของพระเจ้า และเราจะเห็นว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว มันจะย้อนกลับมากลายเป็นผลดีกับคนเหล่านั้นที่ติดตามพระเจ้ารักพระเจ้าและ เชื่อฟังอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็คนที่ พระเจ้าเรียกมา รักพระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยพระเจ้าเรียกมาเพื่อจะตกแต่งชีวิตให้มีศักดิ์ศรี นะให้ให้มีสง่าราศี เหมือนพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์นะ บอกว่าพระเจ้ากำหนดไว้ จะให้เป็นไปตามลักษณะพระฉายแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระเยซูจะได้เป็นบุตรหัวปี เป็นพี่ชายคนโต และผู้เชื่อทั้งหลายก็จะได้เป็นเหมือนน้อง คือเลียนแบบชีวิตของพระองค์ โอ้พระเจ้ามีเป้าหมายสูงส่งยิ่งใหญ่มาก เราบางทีอาจจะคิดไม่ถึงโอ้พระเจ้า ทรงคาดหวัง และวางแผนที่จะตกแต่งชีวิตของเราให้คล้ายคลึงกับพระเยซูคริสต์ มันเหลือเชื่อมันจะเป็นไปได้หรือ เป็นไปได้ครับถ้าเราร่วมมือกับพระเจ้านั่นแหละครับคือแผนการของพระเจ้าแล้วก็พระองค์ จึงประทานความชอบธรรมให้แก่เราไง เราเริ่มต้นด้วยฐานะของการเป็นผู้ชอบธรรมพระเจ้ายกขึ้นมาเลยนะครับนั่งอยู่ร่วมกับพระเยซูในสวรรคสถาน ยกฐานะของเราขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นพระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนชีวิตของเราให้ขึ้นสู่ระดับที่เหมาะสมกับฐานะที่พระเจ้าให้ คือพระเจ้าตั้งเราเป็นบุตรเลย มอบความชอบธรรมให้แก่เราเลย หลังจากนั้นพระองค์ก็ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานพระคำประทานพระคุณเพื่อจะค่อยๆเปลี่ยนเสริมสร้างยกระดับชีวิตของเราสูงขึ้นสูงขึ้นให้ เป็นเหมือน กับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์นะครับ แล้วก็ เพื่อว่าเราจะได้ เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ยืนเคียงข้างพระเยซูในวันนั้นนะครับ ที่พระเยซูจะมาปกครองนะฮะโลกนี้ เราก็จะร่วมครอบครองกับพระองค์เพราะฉะนั้นแผนการของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก อย่าให้ สิ่งต่างๆในโลกนี้มาล่อลวงเรานะครับและทำให้เราเนี่ย หลงไปตามโลกนี้นะครับแล้วก็ตกต่ำลงไป ในความผิดบาปในความ อธรรมต่างๆโลกนี้ซึ่งก็จะน่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะ ยึดมั่นในการทรงเรียกของพระเจ้าและติดสนิทอยู่กับพระองค์นะ และอย่าลืมนะครับว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้น ยากอบบอกว่าให้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะบางครั้งพระเจ้าก็ใช้ความทุกข์ยากลำบากนั้น มาหล่อหลอมชีวิตของเราขัดเกลาชีวิตของเราให้เราแข็งแกร่ง ถ้าเรามีความพร้อมที่จะทำการดี พระเยซูอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ได้สุขสบาย ความยากลำบากได้หล่อหลอมให้ความเชื่อหนักแน่นมั่นคง พร้อมที่จะเป็นเครื่องมือให้พระเจ้าทรงใช้ สำหรับการดีต่างๆขอบคุณพระเจ้านะครับ
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ BibleStory กับศาสนาจารย์มนุนศักดิ์กมลมาตยกุล